ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ก๊าซแอมโมเนียรั่วภายในโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งส่งออกต่างประเทศแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่1ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วง4 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับทำให้ต้องอพยพคนงานที่พักอยู่ในโรงงานทั้งหญิงและชายนับร้อยคนออกมาซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาและบางส่วนมีอาการอาเจียนเวียนศีรษะและบางรายอาการรุนแรงถึงขั้นหมดสติต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกันหลายคนเลยนะครับนี่เป็นภาพช่วงที่โกลาหลเมื่อคืนนี้ครับระหว่างที่อพยพคนงานและก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ครับสถานการณ์โดยรวมได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับโดยทางโรงงานสามารถควบคุมก๊าซแอมโมเนียที่รั่วไหลออกมาได้แล้วสาเหตุมาจากท่อแอมโมเนียที่อยู่บนเพดานรั่วนะครับทำให้ก๊าซแอมโมเนียฟุ้งกระจายออกมาแต่ว่าตอนนี้บริเวณโดยรอบโรงงานก็ยังได้กลิ่นก๊าซแอมโมเนียที่ตกค้างจากเมื่อคืนอยู่บ้างนะครับและก็ทางโรงงานได้ประกาศปิด1วันเพื่อซ่อมแซมระบบและก็เพื่อความปลอดภัยของคนงานและก็ชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบๆโรงงานและไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปโรงงานอย่างเด็ดขาดส่วนคนงานส่วนใหญ่ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งหญิงและชายนับร้อยคนที่ต้องอพยพออกจากโรงงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ยังไม่สามารถกลับเข้าที่พักภายในโรงงานได้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต้องไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่วัดแม่เตยนะครับจนกว่าสถานการณ์ในโรงงานจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและปลอดภัยที่สุดในขณะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาและจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 16 อุตสาหกรรมจังหวัดกรมโรงงานอุตสาหกรรมตำรวจสภ.คอหงส์และก็ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่นะครับก็ได้ร่วมกันตั้งศูนย์อำนวยการที่ศูนย์แพทย์สามตำบล โดยเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้ก๊าซแอมโมเนียรั่วภายในโรงงานอีกครั้งนะครับแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของคุณภาพอากาศว่าส่งผลกระทบกับประชาชนที่อยู่โดยรอบหรือไม่นะครับส่วนแรงงานชาวเมียนมาและก็ชาวบ้านที่รับผลกระทบเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งหลายรายถึงขั้นหมดสติจากการสูดดมก๊าซแอมโมเนียเข้าไปขณะนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดเหตุการณ์ก๊าซแอมโมเนียรั่วตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้วครับ